สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์หรือสิทธิ์ป๋าโอหรือสอแสงทองนะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่กับพี่กุหลาบขาวณนนทชัยนะครับโดยมี พี่สมจิตแว่นแก้วแล้วก็สอเอเมืองนนท์ให้การสนับสนุนนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน พรหมลิขิตสิทธิ์บอนใต้นะครับหรือลมร้อนสอรัตนาลุ่งโลดหรือสอเทพประสิทธิ์ หรือไฟเตอร์มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอรัตนาลุ่งโลดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพรหมลิขิตสิทธิ์บอนใต้นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์ก็ไป แพ้คะแนนจงสนั่นลูกเขาขวางนะครับเมื่อที่สองมีนาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่จิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านพรหมลิขิต สิทธิ์บอลใต้กันบ้างนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพรหมลิขิตสิทธิ์บอลใต้นะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็บู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพรหมลิขิตสิทธิ์บอลใต้นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขาล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเพชรนำโชค พี ยู ผ้าใบในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านพรหมลิขิตสิทธิ์บอลใต้นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับผมมองว่าการฟิตซ้อมดีแล้วก็การบำรุงถึงครับแล้วก็ต่อยต่อเนื่องผมมองว่าดีกว่าคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมหรือพักยก พี เค หรือผู้กองบัตรบางบานหรือสิทธิเทพนากลางหรือวุฒิเมืองเลยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซ้อมที่กวยในเมืองยิมที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบกิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสดใส สอสุขสำราญนะครับหรืออัธชัยไซมูสนุกเกอร์หรือสอสุขสำราญหรือสอศักมณีเป็นนักชกจากเมืองยะโสธรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสุขสำราญที่จังหวัดยะโสธรนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบกิโลกรัมนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ลดหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านเพชรสดใสสอสุขสำราญชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ลดไป สองจุดห้า ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับโดยพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสดใสสอสุขสำราญนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีแต่ถ้าว่าก็เหลือเวทีไปนานนะครับ ไฟล่าสุดก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านประตักนินซินบีมวยไทยนะครับเมื่อที่สองธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของเขานะครับที่ รังสิตปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งโต้วงในไล่แขนเก่งล็อกแขนเก่งเข่าในแทงเจ็บเหลี่ยมเชิงดีวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับไฟล่าสุดก็ พลิกชนะคะแนนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มล่าสุดของด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมมองว่า มวยที่ต่อยบ่อยร่างกายดีแล้วก็เคลื่อนไหว บ่อยๆนี้ หัวจิตหัวใจก็ดีระบบหายใจก็ดีผมออกไปที่ทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดหรือดามเพชรบัญชาครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยขวัญชิดมวยไทยที่เกาะสมุยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยมวยจากสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็เป็นมวย สูงยาวเข่าดีล็อกในเหนียวแน่น มีศอกบู๊ดุดันไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับกำลังสดกำลังห้าวแต่ถ้าว่าการผ่านมวยเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับ ก็ เรียกว่า สดจากขั้วเหมือนกันนะครับสองฟอร์มหลังนี่ก็ไปพลิกชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตและก็ชนะคะแนนมานะชัยทีเด็ด เก้าสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงมีศอกสวนแรงเก่าเก๋าเกมการผ่านมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับก็แพ้คะแนนพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนเมื่อที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนปืนใหญ่พอหลักบุญเมื่อที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรจงรักวอสังประภัยในยกที่ห้าเมื่อที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของเขาครับเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมมองว่า เพชรรุ่งสิทธิ์คูโนนนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วก็การผ่านมวยดีกว่าเก่าเก๋าเกมวันนี้น่าจะตีหน้ายักษ์คู่มวยรุ่นหลานรุ่นน้องนะครับ เอาชัยชนะกลับได้นะครับน่าจะเฉือนเข้าวินไปได้อย่างสนุกคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนนนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือซันโวบูมเด็กเซียนหรือเทพบุตรนายาปาร์ควิวนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่น และก็มาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าย่านสุทธิสารนะครับอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าแล้วก็โอมพีเคให้การสนับสนุนนะครับวันนี้เจอกับทางด้านช้างศึกวัดหนองคายหรือสายันยิมหรือช้างเพื่อนแก้วสิทธิ์จ่าอุ้มหรือช้างศึกสอสละชีพนะครับเป็นมวยจังหวัดหนองคายซ้อมที่ค่ายมวยสายันยิมที่จังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านช้างศึกวัดหนองคายชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด เช่นเดียวกันนะครับลดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านช้างศึกวัดหนองคายนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือดีครับขวางหน้าดันแทงเข่าในอาชีพครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านช้างศึกวัดหนองคายนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านช้างศึกวัดหนองคายนะครับก็แพ้คะแนนแสนเฮง หนึ่งลูกหนึ่งอุบลนะครับเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะคะแนนยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านช้างศึกวัดหนองคายนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้ากันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบุดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ก็ไปชนะคะแนนเพชรนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็แพ้คะแนนไก่ป่าพอวิเศษยิมเมื่อที่ยี่สิบหก มกราคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือ ฟอร์มหลังของทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ